เอาละครับ ตัวอย่างที่ หก น่าสนใจอยู่นะ เพราะว่า กูจะทำให้ดู เอ่อ สัก สาม วิธีแล้วกัน เพราะว่า วิธีแรกเด็กๆอาจจะไล่ สับเซตทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่นะลูก อันนี้มีจำนวนสมาชิก ห้า ตัว จำนวนสับเซต ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก่อนนะ ยังไม่ได้แบบ ดูตัวเลือก เอ่อ ดูคำสั่ง หนึ่ง สอง สาม ยังไม่ได้อ่านนะ ดูแค่ว่าจำนวนสับเซตของมันก็จะมี สอง ยกกำลังห้า สับเซต ก็คือมี สามสิบสอง นะครับ โอเค เฉพาะสับเซตของ A นะ จำนวนสับเซต เอาละ เราจะตั้งใจเขียนใช่ไหม ถูก คือจำนวนสับเซตของ A เนี่ย ถ้ามี แล้วก็มีเซบ้าก่อนเนาะ เออ ก็คือมีสมาชิกศูนย์ตัวนะครับ อืม เราใช้สัญลักษณ์ว่า ห้า เลือกมาศูนย์นะ มีสมาชิกศูนย์ตัวไง เดี๋ยวค่อยรู้สึกสัญลักษณ์ต่อไปแล้วกันเนาะ ต่อไปมีสมาชิกหนึ่งตัว เท่าไหร่นะ เราใช้สัญลักษณ์ห้าเลือกมาหนึ่ง อ่า เขียน เขียนข้างๆไว้แล้วกันเนาะ แบบเผื่อได้เรียนระดับสูงนะครับ นี่ ห้า เลือกมาศูนย์ อันแรกเนาะ เดี๋ยวเราจะมีสูตรให้คือข้างล่างนี้นะว่าสัญลักษณ์หน้าตาอย่างนี้ เราใช้สูตรแบบนี้ อะไรเงี้ย ซึ่งมีความหมายว่าแบบนี้ แบบว่า n สิ่งที่แตกต่างกัน เราเลือกมา k สิ่ง ตัวข้างล่างนะ แล้วก็ใช้สูตรนี้ให้คล่องๆก็จบแล้ว คือเพื่อจะนับดูว่าเราจะกระจายถูกหรือเปล่า เช่น ห้าเลือกศูนย์อย่างนี้มันจะ เราสมมติว่าคำนวณด้วยสูตรนี้แล้วเนาะ มันได้หนึ่ง ก็มีแบบเดียว ต่อไปถ้าห้าเลือกหนึ่ง คำนวณดีแล้วนะ แต่ทอนดีๆเลยก็จะได้ออกมาห้านะครับ อันนี้ไม่ได้คำนวณให้ดูนะ ขอให้เชื่อไปก่อนนะ ก็ครบห้าพอดี เออ จะได้เช็คตัวเองไปด้วยว่าตัวเองทำถูกเปล่า ต่อไปถ้ามีจำนวนสมาชิกสองตัว ก็คือห้าเลือกมาสอง ห้าเลือกมาสองนี้เราคำนวณดีแล้วนะ ได้สิบนะครับ ก็ต้องไล่ดีนะ จะพูดดีนะ A B A C อะไรไป ให้ครบสิบครับ อ่า ให้ครบสิบนะ อย่าเกินนะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค สิบพอดี เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ห้าเลือกสามไป สิบตัวเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห ครูไล่เมื่อกี้ลืมตัวนี้นี่เอง ยากเหมือนกันนะ ตาหลายแล้วอ่ะ ห้าเลือกสี่ไปอีกห้าครับ อื้อหือ อะไรให้ครบครับ ห้าเลือกห้าไปได้หนึ่งนะ คำนวณด้วยสูตรเมื่อกี้นะครับ โอ้โห สุดยอด เห็นว่าพอเราได้แบบนี้แล้วคำถามที่หนึ่ง สอง สาม ก็ง่ายสำหรับเรามากๆเลย แต่ เราจะตาลายไหมลูกถ้าให้เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนเด็กๆลองหาดูนะว่าอะไรที่มี A บ้างก็นับนับเอาเลยสับเซตนี้เช่น นับเอาตรงไหนบ้าง อ่ะ คำถามที่หนึ่งนะ คำถามที่หนึ่ง ถามว่ามี A อยู่เป็นสมาชิกอันไหนบ้าง อ่ะ หนึ่ง ไล่อย่างเงี้ยครับ สอง สาม สี่ ห้า ไม่มีแล้วนะ ห้าแล้วนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วนะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และสิบหกนะครับ สิบหก จริงๆใช่ไหม ไปดูวิธีสองสิว่าครูนับได้สิบหกหรือเปล่าสิบหกแบบถูกต้องครับ นี่เราไล่แบบนี้ตอบสิบหกนี่ขออนุญาตตอบแค่คำถามที่หนึ่งก่อนนะ วิธีไล่นะไล่นะนี่สิบหกแบบเห็นชัดเจนนะถ้าเด็กๆว่าครูทำเร็วก็หยุดหยุดหยุดก่อนแล้วก็ ลองทำลองนับดูช้าๆนะเพราะว่าครูอาจจะนับเร็วไปเมื่อกี้นะ อ่าสิบหกแบบคำตอบคำถามแรกนะไม่มี A เท่าไหร่ก็ว่าไปดังนั้นก็ลบออกจากสามสิบสองก็ได้นะลูกเนาะสิบหกแบบนะครับ ทีนี้ สับเซตของ A มี A หรือ B มีตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือมีทั้งคู่ก็ได้นับอีกละถ้านับซ้ำก็ต้องลบออกอีกละโอ้โหเยอะนะครับดังนั้นคุณเสนอวิธีที่สอง อันนี้เดี๋ยวค่อยมาพิสูจน์นะไอ้ที่สัญลักษณ์เลือกๆอ่ะมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมต้องสอนแล้วก็เอาไปใช้พิสูจน์ในสวนค่ายหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน มานับก่อน คือจริงๆแล้วที่มาที่ไปของกล่องแห่งการนับของครูเนี่ยคือง่ายๆเลยนะเซต จำนวนสับเซตเนี่ยกูยังไม่เริ่มนับให้ดูสักครั้งหนึ่งเลยเนาะครูบอกแค่สูตรเลยว่าเท่ากับสองยกกำลัง เอ็น เอ เลยโอ้โหครูอยู่ก็ทุ่มสูตรใส่หัวผมเอาละเรามาเคลียร์สูตรกันหน่อยว่าสูตรมันมาได้อย่างไรทำไมถึงต้องเป็นสองกำลังห้าอันนี้คือจำนวนสับเซตก่อนนะครับยังไม่ได้ถามข้อหนึ่งนะถามแค่นี้ก่อน จำนวนสับเซตก่อน เด็กครับมีง่ายๆเลยเรามีกันกันด้วยกันห้าขั้นตอนนะขั้นตอนห้าขั้นตอน ง่ายๆเลยคือขั้นตอนแรกคือเธอจะเลือกตัวอักษร A ตัวเล็กนี้ไหมหรือไม่เลือกมีหนทางได้สองแบบเห็นไหมครับเราเลยเติมสองเข้าไปสองตัวนี้หมายถึงว่า มีหนทางได้สองวิธีคือจะเลือก A หรือไม่เลือก A โอเคไหมครับ อย่างต่อไปขั้นตอนที่สอง กฎการคูณนะเธอจะเลือก B หรือไม่เลือก B ได้สองแบบ เลือก C หรือไม่เลือก C ได้สองแบบอย่างนี้เป็นต้นนะครับครบทั้งหมดห้าตัวเลยจับคูณการจบงานของเราดังนั้นจำนวนสับเซตก็เลยมีทั้งหมดสองกำลังห้า สับเซตนะครับก็คือสามสิบสองสับเซตนั่นเองนี่คือที่มาของมัน อ่ะกรอดูอีกรอบหนึ่ง แต่ทีนี้เรามาตอบคำถามที่หนึ่งดีกว่าครับคำถามที่หนึ่งบอกว่าต้องมี A เป็นสมาชิกอ่ะบังคับเลยเหรอใช่อ่ะอันแรก A ต้องเลือกเลยล่ะนั้นไอ้ที่เราพูดว่าเลือกหรือไม่เลือกก็ต้องมีหนทางเดียวลูกมีหนึ่งวิธีหนึ่งวิธีคือต้องเลือกหนึ่งวิธีแปลว่าเลือกอ่า ทีนี้พอขั้นตอนที่สองคือ B ล่ะ B นี่เลือกหรือไม่เลือกก็ได้เครื่องหมายถูกหรือผิดก็ได้ดังนั้นได้สองแบบ C ล่ะเครื่องหมายถูกคือเลือกเครื่องหมายผิดคือไม่เลือกเอาไหนล่ะเอาสองแบบอันใดหนึ่งอ่ะได้สองวิธี C cat ล่ะทำนองเดียวกันครับนั้นเด็กๆจบงานและนี่คือจำนวนวิธีที่เราจะสร้างสับเซต ที่เป็นสับเซต A ตัวใหญ่นะและมีสมาชิก A ตัวเล็กอยู่ด้วยนั้นเราจับคูณกันครับได้สิบหกแบบเร็วกว่าไหมเร็วเนาะเอาใหม่ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ อยากจะทำอีกแบบนึงครับครูเมื่อกี้เราตอบสิบหกแล้วนะขออนุญาตตอบสิบหกไปเลยอันที่หนึ่งนี่ง่ายเร็วขึ้นถ้ากูพูดเร็วให้กรอฟังได้นะ นี่นะขออนุญาตจบไปก่อนเดี๋ยวสอง สามเดี๋ยวค่อยไปนับเอานะ ทีนี้ทีนี้ ถ้าอยากเสนอวิธีที่สามแนวคิดที่สามนะ method ที่สามหรือว่า solution ที่สามคือกระบวนการที่สามนะ Number three ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้ลองฟังดีๆ ช้าๆ ชัดๆ แล้วกันเนาะ วิธีที่สามเป็นวิธีที่ perfect มาก แต่ว่า หนึ่ง สอง สาม ดีทั้งคู่นะครับ เลือกใช้งานให้ถูกเหมาะสม แต่ครูอยากจะสอนทั้งหมดเลย จริงๆ อยากจะสอนอีกวิธีหนึ่งคือ เอ่อ เรียกว่า แผนภาพเวนออยเลอร์ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน เอาสามก็พอนะ กรอดูบ่อยๆ จะได้เข้าใจนะครับ ว่าสามารถทำนำไปใช้วิธีอื่น กับเรื่องอื่นๆได้อีกด้วย เพราะว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากนะ มาดู method ที่สามหรือวิธีที่สามนั่นเองว่าครูทำอย่างไร เด็กๆครับ ในเมื่อเขาต้องการจำนวน subset ของเซต A ที่มี A ตัวเล็กอยู่ ดังนั้นเด็กๆสังเกตว่าถ้าครูเอา A ตัวเล็กนี้ออกไปก่อน แล้วสมมติว่าถ้าครูมีเซตเซตหนึ่งที่มีสมาชิกเพียงแค่สี่ตัวนะ B C D E เราจะสร้าง subset ของ B ได้อย่างไร B ตัวใหญ่นะ เดี๋ยวยังไม่ได้คิดตรงนี้นะ เอาแค่ให้มันคล้ายๆ เอาแค่สี่ตัวนี้มาหา subset นี่ครับ เรามีสูตรนี่ ก็จะมีเท่ากับสองกำลัง nb แบบ สอง nb แบบนั้นมีเท่าไหร่ครับ มีสิบหกแบบ มีสิบหกแบบ ถูกต้อง ดังนั้นเด็กครับ คราวนี้เราจะมี trick อย่างหนึ่งคือ มี trick อย่างหนึ่งคือ เราลองมาหยอดอะไรลงไปนะ หยอด A ลงไป นี่คือ trick ที่อยากจะบอกเด็กๆเลย trick ส่วนตัวเลยนะ หยอด A ตัวเล็กที่เราไม่ต้องการอีกลงไปในเซต B ที่เราสร้างขึ้นมานี่ เห็นไหมครับ ทุก subset เลยนะ แสดงว่าเงื่อนไขของเราก็จะเป็นจริงแล้ว เพราะว่า พวกเหล่านี้ก็จะเป็น subset ของ A แล้วก็มีสมาชิก A ตัวเล็กนี้อยู่เลย คำตอบเร็วขึ้นมากๆเลยไหมครับ คำตอบสำหรับข้อหนึ่งก็เลยตอบ สิบหก subset เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเนาะ ลองฟังซ้ำๆนะ อันอื่นๆลองลองลองทำดูแล้วก็เอ่อขอความที่สามอาจจะวาดแผนภาพเวนออยเลอร์แล้วก็หาโดย intersection ซึ่งครูยังไม่ได้สอนนะ เดี๋ยวค่อยสอนเรื่องของ สูตรการหาจำนวนสมาชิกนะครับ โอเค นี่คือเรื่องของเซตใกล้จบแล้วลูก